ก็ทาสักสองเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่าจะรองพื้นนะครับ มาแล้วจ้ามาแล้ว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีคลิปสอนทาสีพ่นดำลงบนไม้อัด SOB จะมีวิธีการทำยังไง จะสวยหรือไม่สวย ไปลุยดูด้วยกันเลยครับ เผือกไปกับช่างมีแฟนเพจ Facebook แล้วนะจ๊ะ ไปพูดคุยกดไลค์กดแชร์ พบปะสังสรรค์กันได้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือไม้อัด OSB นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็เอากระดาษทรายนะครับ เบอร์หยาบๆมาขัดลบคมก่อนนะครับ เพราะว่าเหลี่ยมของเขาจะคมนะครับ ส่วนมากที่เราเห็นนะครับที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์กันเขาก็จะเอาพวกยูนิเทนหรือว่าแลกเกอร์เงานะครับ มาทาเพื่อจะโชว์ลายไม้อัดของเขานะครับ ที่ว่าเขาเป็นเศษไม้อัดมานะครับ แต่ว่าวันนี้ผู้ออกแบบนะครับต้องการให้เป็นสีดำนะครับ สีดำด้าน จะเปิดเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ไม่ต้องโป๊แต่ว่าจะได้อารมณ์คือว่ามี texture นะครับ คือมีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แต่สีเนี่ยจะดำหมดเลย ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันครับว่าออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่านะครับ ขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาชะแลกมาทานะครับ ก็ทาสักสองเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่าจะรองพื้นนะครับ เพราะถ้าเราไม่ทารองพื้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราพ่นสีพ่นดำไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะดูดนะครับ มันจะทำให้เปลืองนะครับ ก็เหมือนบล็อกไว้นะครับ แล้วก็กันพวกยางไม้อะไรออกมาด้วยนะครับ แล้วบางทีไม้อัดเขามีพวก พวกน้ำยาอะไรต่างๆ บางทีถ้าเกิดเราไม่ทาชะแลกไปเนี่ย แล้วเราพ่นสีไปเลยอะบางทีสีจะไม่แห้งนะครับ หรือว่าเราทาแลกเกอร์ หรือว่ายูนิเทน หรือว่าสีพ่นเนี่ย บางทีเขาจะไม่แห้งนะครับ เหมือนกับว่าเขามีน้ำยาเคลือบอยู่นะครับ เราก็เอาชะแลกนะครับ มาทาเป็นรองพื้นนะครับ บล็อกไว้ก่อน ก็ทาสักสองเที่ยวนะครับ เพราะว่าไม้เขาจะได้ไม่ดูดสีนะครับ เราจะได้ไม่เปลืองสีนะครับ หลังจากที่เราทาชะแลกนะครับ แห้งดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมผสมนะครับ สีพ่นดำนะครับ เพื่อที่จะมาทาบนไม้อัด SOB นะครับ ก็วันนี้ผมจะใช้เป็นสีพ่นดำนะครับ สูตรน้ำของ RPS นะครับ เป็นสีพ่นอุตสาหกรรมนะครับ เขาก็เป็นสูตรน้ำนะครับ สามารถผสมน้ำได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสูตรน้ำนี่เหมาะกับงานเวลาเรา ดี ไอ วาย นะครับ ถ้าเกิดว่ามีพื้นที่แคบๆเนี่ย เพราะว่า อ่ากลิ่นเขาไม่เหม็นนะครับ เขาไม่เหมือนกับพวกสีพ่นอุตสาหกรรมที่ว่าผสมด้วยทินเนอร์ สาม เอ นะครับ อันนั้นเขาก็จะมีกลิ่นที่รุนแรงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้ทินเนอร์นะครับ ก็แนะนำให้เป็น สีพ่นสูตรน้ำนะครับ ของ RPS นี่เขาก็เขียนบอกไว้นะครับ ว่าเป็นสีอเนกประสงค์นะครับ สำหรับทางานไม้งานปูนและก็งานเหล็กนะครับ อันนี้ผมก็เทแบ่งมาแล้วนะครับ เพราะว่าสีเขานี่จะ ข้นนะครับ เขาก็จะข้น เดี๋ยวว่าผมจะผสมน้ำเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราทาเนี่ยจะได้ ลื่นหน่อยนะครับ ก็พอประมาณนะครับ ไม่ ไม่ต้องไปเหลวมากนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการสร้างเนื้อด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า เวลาเราทาไปเนี่ยเขาจะได้มีเนื้อสัมผัสนะครับ เวลาเราจับแล้วจะได้นิ่มมือนะครับ เราก็ ทาไปนะครับ ให้ทั่วๆเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกาก็ใช้กาพ่นนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เขาเข้าลงไปในร่องรูของไม้อัด เอส โอ บี ด้วยนะครับ เขาเอาเศษไม้มาอัดนะครับ มันทำให้เกิดมี มีร่องมีรูนะครับ เราก็ทาให้ทั่วๆเลยนะครับ สีสูตรน้ำนี่ก็เหมาะกับ คุณแม่บ้านนะครับ มีกลิ่นที่บางเบานะครับ เพราะว่าผสมด้วยน้ำนะครับ เราก็ทาให้ทั่วๆเลยครับ เดี๋ยวเราทานะครับสักสองเที่ยวนะครับ ถ้าว่าชิ้นงานเราเนี่ยอยู่ภายในบ้านนะครับ มีเด็กหรือว่ามี ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ห้องเล็กนะครับ เราก็เหมาะที่จะใช้เป็นพวกสีสูตรน้ำนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะบางเบาเขาจะไม่ไปรบกวน กับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับ ความการสูดดมนี่ก็ จะมีอันตรายน้อยกว่านะครับ ก็เหมาะกับพวกงานที่ว่าเป็นคอนโดนะครับ แล้วก็เป็นห้องนะครับ ที่ว่า ไม่ต้องการกลิ่นที่แรงมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ หลังจากที่เราทาสีพ่นนะครับ ไปสองเที่ยวแห้งดีแล้วนะครับ เราก็เอากระดาษทรายนะครับ สักเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ มาลูบบนชิ้นงานให้ลื่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นนะครับ สีพ่นขึ้นมาอีกสักสองเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่าจะสร้างเนื้อเขาขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายดีแล้วนะครับ เราก็มาทำการพ่นสีพ่นดำนะครับ อีกสักสองเที่ยวนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเติมเนื้อเขาขึ้นมานะครับ ให้เขามีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็พ่นให้ทั่วๆเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่ว่าเราทาสีดำรองพื้นไว้แล้วนะครับ ก็ช่างไม้ก็มาประกอบตู้นะครับ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไอเดียนะครับ เผื่อเพื่อนๆเอาไปแต่งร้านนะครับ แต่งบ้านนะครับ ระหว่างที่เรารอช่างไม้นะครับ ประกอบเราก็มาทำดินโป๊กันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นดินสอพองป่นนะครับ แล้วเราก็เอาสีพ่นนะครับ สูตรน้ำนะครับ ผสมเพื่อที่จะเป็นดินโป๊สีนะครับ เราก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ก็เติมน้ำ เราก็เติมน้ำสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอไม่งั้นเดี๋ยวเขาแข็งแล้วเดี๋ยวเราจะขัดไม่ไหวนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาดินโป๊สีนะครับ ไปโป๊พวกรูตะปูกันนะครับ เพื่อนๆก็ผสมให้พอดีนะครับ ไม่ต้องเหลวเกินไปนะครับ หลังจากที่ช่างไม้ยิงไม้อัดติดกับตู้แล้วนะครับ เราก็มาเก็บโป๊กันนะครับ เราก็โป๊ไปครับให้ทั่วๆนะครับ พวกหัวตะปูนะครับ ก็กดให้แน่นๆเลยนะครับ ช่างเขาก็จะเรียกดินสีนะครับ ดินโป๊แต่ละอย่างก็จะเรียกชื่อตาม ตามดินนั้นๆที่ว่าใส่ส่วนผสมลงไปนะครับ ดินน้ำก็คือดินสอพองผสมน้ำนะครับ ใส่วานิชดินสีก็คือดินสอพองผสมสีนะครับ ดินชะแลกก็คือดินสอพองป่นใส่น้ำชะแลกนะครับ หลังจากที่เราเก็บโป๊แล้วนะครับ เราก็เอากระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ มาขัดนะครับ ก็ขัดเฉพาะที่ดินโป๊ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปขัดเต็มหน้านะครับ ยังไม่ต้องไปขัดเต็มหน้าพวกนี้นะครับ เราขัดเฉพาะดินโป๊ก่อนนะครับ หลังจากที่เราขัดดินโป๊แล้วนะครับ เราก็เอาสีดำนะครับ มาแต้ม ถามว่าอ้าวแต้มทำไมทำไมไม่พ่นยกหน้าเลยนะครับ เพราะว่าที่เราแต้มเนี่ย เราต้องการให้ดินโป๊เนี่ยเขาทันเขาทันกับ ผิวไม้ที่เราไม่ได้โป๊นะครับ เพราะผิวไม้เนี่ยเราพ่นไปสองเที่ยวใช่ไหมครับแต่ดินโป๊เนี่ย ยังไม่โดนสักเที่ยวหนึ่ง ทีนี้ เวลาถ้าเกิดเราพ่นยกมาเนี่ยดินโป๊เขาก็จะดูดนะครับตรงนี้ก็จะเงาดินโป๊ก็ดินโป๊ก็จะดูดแห้งด้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยากเปลืองสีนะครับเราก็เอาสีมาแต้มเฉพาะดินโป๊ก่อนนะครับ ก็สักสองเที่ยวนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ทันกันกับผิวชิ้นงานที่เราไม่ได้โป๊ไว้นะครับ งงไหมครับ ไม่งงเนาะตามทันนะครับเพื่อนๆ พอเราแต้มดินโป๊สองเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราลูบกระดาษทรายนะครับ ทั้งหน้าแล้วเราก็พ่นยกหน้าขึ้นมาเลยนะครับอัดหนาขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวพ่นอัดหนาขึ้นมาอีกสัก สามถึงสี่ เที่ยวนะครับให้เขามีเนื้อนะครับเวลาเราจับสัมผัสเนี่ยจะได้นิ่มมือนะครับ หลังจากที่เรา แต้มสีดินโป๊หัวตะปูจนขึ้นดีแล้วนะครับเราก็เอากระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับมาลูบให้ทั่วๆเลยนะครับ ลูบให้ลื่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นสีอัดหนาขึ้นมานะครับภาษาช่างก็คืออัดหนานะครับ ก็คือหมายความว่าพ่นสีประมาณอีกสัก สามถึงสี่ เที่ยวนะครับให้เนื้อสีเขาหนาขึ้นมาเวลาเราสัมผัสเนี่ยจะได้นิ่มมือนะครับแล้วก็จะทำให้ สีเนี่ย มีความสม่ำเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการพ่นอัดหนากันครับ แต่ละเที่ยวก็รอให้แห้งนะครับเราถึงจะพ่นทับเที่ยวต่อไปนะครับ หลังจากที่เราอัดหนาแล้วนะครับ สามถึงสี่ เที่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่สาแก่ใจนะครับอยากจะอัดหนาห้าเที่ยวสิบเที่ยวก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็เอาที่มันสาแก่ใจของเพื่อนๆเลยนะครับก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ พอเราอัดหนาเสร็จแล้วนะครับเราก็เอากระดาษทรายนะครับ เก่าๆนะครับสักสามร้อยยี่สิบนะครับมาลูบให้ทั่วชิ้นงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราพ่นทับด้านกันนะครับ สักสองเที่ยวนะครับ ส่วนสีด้านนะครับที่พ่นสองเที่ยวสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะใช้สีพ่นด้านสูตรน้ำของ RPS นะครับหนึ่งส่วนแล้วก็สีพ่นเงาสูตรน้ำนะครับของ RPS หนึ่งส่วนนะครับเอามาผสมกันนะครับเป็นกึ่งด้านกึ่งเงานะครับ ก็เดี๋ยวรอให้เที่ยวแรกแห้งนะครับ แล้วเราก็พ่นทับด้านเที่ยวที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกัน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ผมช่างหน่อยหัวจุก ก็ขอให้เพื่อนๆมีเงินมีทอง กองเป็นกะละมังทุกทุกท่านเลยนะครับ ฝากแฟนเพจ Facebook เผือกไปกับช่างด้วยนะจ๊ะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ พูดคุยพบปะสังสรรค์ เอารูปผลงานมาแชร์กันได้นะ